สวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะคะ ตอนนี้อาจารย์น๊อตมาแล้วใส่เสื้อสีส้มใส่เสื้อสีส้ม
อ่ะสวัสดีครับพบกับช่องพี่อ๋อลูกอีสานนะครับมาโอ
โอ้
ยเสื้อสีส้ม
ยมาถึงจะเฮต้อนรับตลอดอะ
เอ้าไหนใครทายถูกเมื่อสักครู่
<laughs> เสื้อสีส้มเสื้อสีส้ม
มีคนทายเสื้อถูกนะครับ ใส่แว่นสีดำด้วยสีส้มนะครับ วันนี้ใส่เสื้อสีส้ม
โอ
เสื้อ้สีส้มนะครับ
ค่ะ
มาอีกครั้งมาอีกครั้งแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ อืม
เสื้อสีส้มนะครับเด้อวันนี้
นี่
มองไกลๆเป็นสีแดงนะอันนี้สีส้ม อ่ะนะครับเตรียม อ่ารอรุ้นเลขเด็ดงวดนี้นะครับ
อ่ะ
หวยอ่าต่างประเทศนะครับหวยต่างประเทศเชิญครับเด้อ
สวัสดีทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชีวิตรัชนี มันเมื่อย มาแล้วมาแล้ว
อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
ตั้งกล้องก่อน
ตั้งกล้อง <laughs> ลืมลืมงาน
ตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อน
ขออนุญาตบันทึกคลิปนะครับเด้อมื้อนี้วันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามตุลาท้ายไปเป็นหลักฐานหามีคนถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อ
โอ้ยเฮเลย
เอาถามก่อนมาหลายๆนี่ถือเลขบ่ครับถือเลขบ่
เฮเลย
โอ้ นะครับผู้ลังคนก็ถือแต่ผู้ลังคนก็ว่า
บ่ถูก
บ่ถือนะครับเพราะว่าเพราะว่าอาจารย์บอกทุกคลิปว่าอย่าไปตัดออกเด้อ
อืม
ผู้ลังคนนี่ตัดตะเลขออกแล้วก็ออกตัวนั่นล่ะ ผู้ลังคนก็แคบไว้ซื่อๆนะครับแต่ผู้ลังคนก็เหมือนหนีไปแล้วก็มีนะครับเพราะว่างวดนี้ก็มันเป็นงวดที่แปดแล้วนะครับงวดที่แปดงวดล่าสุดก็สี่สี่หกเนาะแล้วก็มีคนถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับที่เขาลงเพจ อ่ะเมื่อนี้ผู้ใดว่าท่านในงวดนี้ก็เตรียมปากกากระดาษขึ้นมานะครับแต่ว่าก็จะซื้อได้ว่าได้อันนี้อาจารย์รู้เด้อนะครับ เมื่อนี้ก็อาจจะดูแลว่าทั่วถึงจักสิหันไปยิ้มใส่ไผ่เด้อครับเด้อก็ยิ้มมั่วๆเด้อตอนนี้ครับก็ขออภัยละการเมื่อนี้ เขาจะเบิกเนตรกันเบิกเนตรอ่ะนี่ได้เบิกทุกคนนะครับแล้วก็ลูกผู้ใดที่ถ่ายรูปนี่ก็ได้ถ่ายทุกคนนะครับเด้อ อ่าเดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวสิบอกวิธีการอีกทีหนึ่งนะครับแล้วมาดีเตรียมเอาไว้พวยเลขได้เตรียมปากกามาจดเลขเด้อ คุณลองพดเอาขึ้นมามีดักตีเลข ก็ เดี๋ยวนะครับบันทึกคลิปก่อน มันก็เป็นประเด็นมาหลายงวดแล้วเลขเขามีแค่สี่คู่เขาเอาให้เหมือนกันถือก็คือถือบ่ถือก็คือบ่ถือเลขนี้เขามีลุ้นครับอาจารย์ก็บ่ได้การันตีว่าสิเข้าทุกงวด นะครับแต่ว่าช่วงนี้เขากับเขานะครับงวดหน้านี่ซื้อหยังก็ได้ให้มีศูนย์นะครับศูนย์นี่ความน่าจะเป็นนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ ปกติผมให้แค่ห้าแสนเปอร์เซ็นต์ผู้ใดรูดผู้ใดวิ่งได้ก็รูดวิ่งไปก่อน นะครับแล้วก็ตัวแรกเลยก็คือศูนย์แปด
ฟังนะฟังชัดๆอีกคลิปหนึ่งนะ
แปด
ตัวที่สองก็คือศูนย์เจ็ด ตัวที่สามก็คือเจ็ดแปดแล้วตัวสุดท้ายก็คือศูนย์สี่ ศูนย์สี่นี่มีประเด็นเพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เลขเราออกทุกงวดให้เราสังเกตเลยงวดสองหนึ่งก็ตำแหน่งนี้งวดศูนย์สองก็ตำแหน่งนี้แล้วงวดล่าสุดก็ตำแหน่งนี้นะครับศูนย์สี่อาจจะเป็นเลขที่อาจจะเป็นตำแหน่งที่สุดนะครับ
อืม
แต่ว่าถามว่าอาจารย์มากยังอาจารย์จะมากศูนย์เจ็ดเพราะว่ายังมันเป็นวันเกิดพ่อที่อยู่ในถ้ำนะครับศูนย์เจ็ดตุลาเนาะเราเกิดเดือนนี้
วันเกิดวันเกิด
ผู้ใดมักศูนย์อื่นเก่าใส่ได้แล้วมักศูนย์สามก็ใส่ได้ยังสี่ไม่ได้ว่ากันครับว่าจะติดศูนย์ไว้ เลขเราอ่าต้องล่างบนเลยครับเขาซื้อสี่คู่ล่างบนเขากับไว้อยู่ครับเพราะว่าถ้าถ้าไปซื้อแต่บนบางคนซื้อบ่กลับจังสิมันก็ตัดแตกเขาเอินครับผู้บางคนก็ตัดออกบอกทุกงวดว่าอย่าตัดเด้อก็ตัดที่เขางวดเมื่อกี้มีสี่เก้าสี่หก
นี่นะครับ เลข อาจารย์น็อตนะ
ผู้บางคนตัดสี่หกออกเพราะว่ามันออกแล้วอ่า
เลขนะครับนี่ของอาจารย์น็อตเลย
บัตรที่นี่มันจะออกอีกครับ
นะครับเลขนี้เลยนะครับเด้อ
กลับครับเลขเลขต้องกลับครับ
นี่นะครับ
ผู้ใดบ่กลับก็รับความเสี่ยงกันจังหน่อยถ้าเฮาเฮาซื้อให้หมดถือก็คือถือบ่ถือก็เขาจะบ่ได้มาเสียดายที่หลังนะครับคันเฮาบ่กลับก็เฮ้อใครกูกลับซะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่มีความหมายนะครับ ศูนย์สี่ จะเข้าบ่อยนะครับ แล้วก็ศูนย์เจ็ดเป็น อ่าปีเกิดของ พ่อแก
ถ้าซื้อบ่ถือนี่ผัวก็ด่านำเด้อเฮาต้องซื้อให้ถือเด้อมันจะบ่ลูกเต้ายังบ่ว่าให้แม่เรียนตายแต่เลขนี่เนี่ยคันถือเลขมันว่าเฮาบ่ได้เด้เฮาซื้อในอย่างให้มันเนาะ
เลขนี้เลยนะครับเด้อ
กดปิดไหม แล้วการเลขธูปนะครับเลขเขาจะมีอยู่สองชุดอีกชุดหนึ่งก็เป็นเลขธูป กล้องเขาเดี๋ยวไอ้ อีกชุดหนึ่งจะเป็นเลขธูปเราจะจุด แล้วก็ไลฟ์สดวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเข้าดูที่เพจนะครับเพจอ.น๊อตศิษย์ปู่ใหญ่หรือว่าตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวก็ได้เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน อันที่เขาเห็นมันทักไปหาหลายๆนั่นจำไว้ก่อนว่านั่นคือมิจฉาชีพนะครับเด้ออาจารย์ไม่ได้มีเวลาทักไปหาขนาดนั้นนะครับเด้อเขาต้องระวังนิดนึงเออ และ TikTok นี่ส่วนมากกับปลอมนะครับเด้อในช่อง TikTok เข้ากับเบิ้งดีๆนะครับอย่าไปกดเขาลิงก์เขาไล่น้ำเขาแล้วกัน นะครับเลขธูปนี่ก็สามทุ่มเขาจังเบิ้งพร้อมกันทั่วประเทศเลขธูปนี่บ่คันอันเพราะว่าเขาบ่คันปล่อย เออแต่ว่าคันเบิ้งมือนี่ก็สิใบใบไปมือนี่เอานี่นี่มันจะมีนี่เลขธูป เออ
สองสี่หนึ่ง
เร็วแท้
ฮะ
เร็วเร็ว
เอาเบิ้งไหมเบิ้งไหมเบิ้งไหม
สอง
หันทางนี้หน่อยจาน
ขนาดนี้เลยครับ
อันนี้บ่แม่นนะอันนี้บ่แม่น
<laughs> เอาดูดู
เบิ้งไหมถ้าเบิ้งไหมก็เขินเมื่อดอก
ดูเลขธูปนะครับเลขธูป เลขธูปเลขธูป เลขธูปจานจุดไปแล้วนะ
เมียเห็นมาไหนยกเมื่อกี้ อ่ะเบิ้งไหมนะครับเด้อ
เบิ้งใหม่นะดูชัดๆนะครับเลขธูปเลยครับ สอง
สอง
สี่ หนึ่ง
นะครับอ่ะเฮาอ่ะ
เอา
เลข
สอง
ถอยได้
ธูป
สี่หนึ่ง
ละกัน
สองสี่
เลขธูป
เงียบไว้ครับเดี๋ยวเจ้ามือเขาเห็นเมื่อเจ้ามือนั่งอยู่
หนึ่ง อ้าว
เอา
นี่บอก
ไอ้จมูแฝงตัว
นะครับ อะไรอันนี้ถูกซื้อได้คือเลขเขามีอยู่สองชุดมันจะสลับกันเขาอยู่แบบนี้
สองสี่หนึ่ง ปล่อยแล้วเลขธูป
ผู้ลังคนมันด่ามาลังเดียวอุ้ยมันมาแต่ไหนเลขนี้มันมีอยู่สองชุดระวังเลขเน้นเข้ากับเลขถูกปูเลยครับเด้อผู้ใดมากชุดใดก็ซื้อนะครับ
หมดแล้วปล่อยแล้ว เลขธูปคือสองสี่หนึ่งนะครับเลขธูป
ก็ไปตัดเอานะครับ
ปล่อยแล้ว
ผู้ใดมานี่อ่าอยากสำเร็จเข้าไปขอตรงปู่องค์ดำนะครับหลายหลายคนถามว่าแปดงวดที่ได้เลขมานี่ได้ถ้าใส่ได้จากตรงองค์ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชและองค์ย่ามณีจันทาครับปู่เวทตรงนั้นนะครับเด้อผู้ใดจะบนกันแนะนำเป็นผลไม้เกายางนะครับเด้อจะได้ไว้นะครับอาจารย์แก้เองได้หลายๆนะ
เดี๋ยว
อืม
แล้วก็ ผู้ใดอยากได้วัตถุมงคลอยู่ห้องข้างในนะครับเด้อเห็นหลายคนถามนะครับเด้ออยู่ห้องกระจกคุณเด้อนะครับ
ปล่อยแล้วนะครับเลขธูปนะครับ
ผู้ใดอยากได้เสือได้หยังแต่ว่าเสือเมดแล้วล่ะตอนนี้
เน้นสองสี่หนึ่งนะครับเลขอาจารย์เลขธูป
คนเอามากหลาย อาจารย์ยังได้ใส่ตัวเก่ามาได้นี่
นู่น
อ่ะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการเบิกเนตรนะครับเบิกเนตรนี่เฮากับอาจารย์จะสวดแล้วก็เดี๋ยวพยาพาไหว้ปูก่อน
เป็นเลข ธูปที่อาจารย์จุดไว้แล้วนะครับแต่อาจารย์จะปล่อยอีกครั้งนะครับ
พอเบิกเสร็จเขาเคาะเสร็จเขายางออกด้านนี้เลยเลยเดี๋ยวเขาเกี่ยวทางให้แล้วก็ผู้ใดถ่ายรูปจังวนมาใหม่
ปล่อยหวยออก เลขธูปเดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดูอีกไปดูในคลิปสั้นนะครับ
การถ่ายรูปกะต่อแถวกันแล้วก็
บอกมากไม่ได้เลยครับเด้อ
ยื่นกล้องให้
สองสี่หนึ่ง
อ่าทีมงานนะครับกล้องไผ่กับจังเป็นทีมนั่นเข้ามาเขาแต่ว่าถ่ายถ่ายถ่ายเดี๋ยวมันจะเป็นมั่วกันนะครับเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภผู้ใดหมานก็ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งหมื่นนี่เด้อ้
สาธุสาธุสาธุเด อ
แล้วก็ยัง
ผู้ลังคนเพิ่นก็ตามมาหลายงวดเช่นนี่พี่เสือเขียวนี่เราก็มาหลายงวดแล้วนะครับ
อาจำได้
เราก็น่าจะเห็นทุกงวดนะครับเออ
เอางานแรก
เออมาผู้ใดมางวดแรกงวดนี้ก็ผมกับกดดันจังหน่อยเพราะมันดังหลายนะครับมันจะเป็นงวดที่เก้าแต่ก่อนหน้านี้เขาก็เข้ามาแปดงวดนะครับผู้ใดคิดว่าอุ้ยเราโม่บ่แปดงวดนี่เขาเข้าไปเบิ่งอยู่เพจได้มีสถิติทุกงวดนะครับเดี๋ยวมีคนมาเม่นว่าอ่าแม่นหลังหวยออกเขาบ่มีคันว่าเขาผมจะบอกว่าบ่เขาเลยบ่เขาเขากะขอโทษแล้วก็ไปนอนวัดน้ำกันซ้ำนั่นล่ะไม่มีอย่างไรตอนนี้จำไว้ย่าตัดออกถือก็คือถือบ่ถือก็คือเอางวดใหม่ครับ
อืม
แล้วก็ช่วงนี้ก็มีอ่าเจ้ามือหรือว่าสิ่งบ่ดีโทรมาคูอหย่างหลายๆอย่างนะครับอามาย่านบ่เขาก็ย่านอยู่นะครับแต่ว่าครับเป็นหยังไก่ไม่เป็นกันสิตายย้อนบอกเลขก็ให้มันตายไปนะครับแล้วก็ จำคำผมไว้ถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับเด้อ
นี่วลีเด็ดวลีเด็ด
อ่ะเดี๋ยวเขาจะพาสวดมนต์นะครับเด้อ
อ่ะเปิดเนตรค่ะเปิด
อ่ะฟังสวดมนต์
อ่ะ
เนตรพร้อมกันนะคะ
เดี๋ยวพนมมือขึ้นแล้วก็ตั้งนะโมพร้อมกันนะจะกล่าวตามนะครับเด้ออ่ะตั้งนะโมสามจบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอ่ะกล่าวตามอาจารย์เด้อกายะ
เพราะว่าตัวค่ะ
วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ อ่ะบอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอพรน้ำปูด้วยครับเด้อ ขอให้ลูกศิษย์ของอาจารย์นอตตี้ถือเลขงวดที่เก่าเด้อปูเด้อเดี๋ยวสิไปแห่มาจะฝากข้างน้องป่าอ้อมเลย อย่าให้อายเพิ่นเด้อปูเด้อคนหลายๆให้คืองวดก่อน งวดก่อนก็บอกปูว่าอย่าให้อายเพิ่นเด้อ อย่าให้อายนาอย่าให้อายบ้านอายเมืองเพิ่นปูเพิ่นก็ให้อีหลีครับแต่ว่าคันเขาอีกงวดนี้ผมขี่รถถังเด้อแบบนี้ นาทีนาทีมาบ่ได้มือวานนี่คนหลายกว่านี้ครับมือวานนี่ก็สามารถที่จะเข้ามายืนตรงนี้ได้เพราะคนหลายๆครับ เนี่ยเป็นเจ้าของสำนักบ่มีสิทธิ์เข้าช่วงนี้ปกติจะไปรับแขกอยู่ในห้องกระจกแต่ว่าคันเอาไปยัดในพุ่นนี่กระจกแตกครับ ก็ ผู้ใดถือเลขงวดหน้าก็จังไม่แห่น้ำกันนะครับเด้ออาจารย์ที่ไปแห่ตะบูละปากทางสิบหกโลพุ่นมาแบบว่าได้พายางดอกพายขี่รถเด้อไผที่ย่างก็ย่างรถ
หกโล
ก็ที่แห่ให้ปูนะครับผู้ใดอย่าลืมแม่ไปไหว้ผู้องค์ดำการไหว้นี่บอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่เจ้าของน้ำบ่แม่นขอตะพอนจักจักเพื่อนที่ไปซอยไผน่ะนะครับ
อืม
หลายคนคือไปขอใส่บ่สำเร็จแล้วก็เรื่องนึงอย่าบ่นมั่วคันเฮาบ่พร้อมเฮาอย่าบ่น เพราะว่าเฮาต้องมีสัจจะบางเรื่องเฮาลืมเราบ่ได้แก้ชีวิตเฮาจะติดขัดผู้ลางคนก็ซื้อเลขสุยนะ ผู้ลางคนก็เขาถือสำนักไหนแม่นแต่เวลากูซื้อตามตายอาจารย์สำนักกันตายนะผู้ลางคนก็มีนะครับแล้วก็ผู้ใดดวงไม่ดีให้ไปขอขมากรรมใน YouTube นะครับเขาพิมพ์มาบทขอขมากรรมอาจารย์นอตตี้เขาจะเห็นนะผู้ใดอยากเบิ่งประวัติอาจารย์ก็ไปเบิ่งใน YouTube ในรายการตามรอยนาคา อี พี สิบสามพี่เอพัชศิลป์เป็นคนมาถ่ายนะครับเขาจะเห็นว่าบักว่าแวกๆจริงมันคือไผ่บักกันถ้าแป้งล้ำฟ้อนเป็นบ้าอยู่มันคือไผ่นะครับเด้อ
อืม
เวลาเลขเขากับขออนุญาตเป็นบ้านิดนึงครับดีใจหลายนะครับเอ๋บางวันก็ที่ถอดมาเสือได้นะอ่างวดนี้ถอดเลยแบบนี้
อืม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเขาจะเบิกเนตรนะครับเดี๋ยวเบิกเนตรเดี๋ยวผมสวดเสร็จแล้วก็เคาะแล้วก็ย่างออกไปได้เลยนะครับแล้วผู้ใดถ่ายรูปจะวนมาใหม่เอาตามนี้เนาะมีใครถามยังบ่ครับ โอ้เรียกเล่าเนาะ
เลขลาว อ่ะ เตรียมฟังเลขลาวเด้อ
อ่ะเรียกเล่าเอา
<laughs>
เอาเลขราวเลขราว
ปากกากระดาษขึ้นมาจดเด้อ
เลขราวนะครับเด้อนะครับ
เอาคือไม่เห็นหน้าจอ
เมื่อวานได้ปล่อยไปแล้วนะครับ
สีทาง
มาย้ำอีกครั้งนะครับย้ำอีกครั้งย้ำอีกครั้ง
โอ้ย บ่ายสามแล้วตัวนี้
เอ้าเราเอากี่โมงอะ เราวันจันทร์
ของพี่พี่เขาบูชาวัตถุมงคลเราเขาน้ำนองข้างในเลยครับแต่นอกนะครับไม่แล้วครับให้ไปแล้วเห็นไป
ฮะ
อ้าว โอ้
โอ้ยให้ในจิตน้องเมื่อกี้ก็เลย
มีตลก
เดี๋ยวนะครับหาก่อนโทรศัพท์
เอาฟังชัดๆฟังชัดๆนะครับ
ครูห้ามตัดออก
ให้โชว์อีกต่างหาก
ถึงก็คือถึงว่าถึงก็คือว่าถึงนะครับมันเกิดมีเขามีหลุดลาวนี่เด่นสองรูดสองวิ่งสองนะครับ
หนึ่งสองวิ่งสองรูดสอง
เด่นเด่นสองรูดสอง
ผมคิดว่าที่ออกตัวเก่าก็จะมีสองศูนย์
ใช่ไหม
นี่ครับนี่
สองศูนย์
มีเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
นี่นะครับตัวนี้เลย
มีสองหก
สองหก
แล้วก็เม็ดเดียวสองเก้าเก้าสอง
เม็ดเดียวสองเก้าเก้าสอง
สองเก้าเก้าสองนะครับตัวเมื่อวานนะครับตัวเมื่อวานเลย
ทวนอีกครั้งนะครับมีสองศูนย์
โอ้ยต้องโชว์ โอ้เขาต้องโชว์เออไม่โชว์
จดไปแล้วนะครับ
มีเก้าศูนย์
หน่อยนะ
นี่ครับ
มีสองหก แล้วก็เม็ดเดียวสองเก้าเก้าสอง
นี่ตัวเมื่อวานเลย
อ่ะสองหกใช่ไหม
สาม
อ้าว
สองหกศูนย์ด้วยเหรอ
ตัวนี่มีสองเก้าศูนย์กับ
อ่ะ
สองเก้าศูนย์
สองหกศูนย์ครับมีสำเนี
ลาวลาว
ผู้ใดรูดสองได้ก็รูดไปก่อนส่วนห้าน้อยห้าน้อยนี่รูดศูนย์เอาน้อยน้ำบอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ครับน้อยมือว่านเขารูดเจ็ดเด้ออาจารย์ในเจ็ดสองก็ดอกเจ็ดหนึ่งแม่มือว่าน
รูดเจ็ดได้นะครับรูดเจ็ดได้เมื่อวานเจ็ดเข้า
น้อยถูกน้อยครับตะวันเน้นปกติครับกับพี่พี่ อ่ะน้อยนี่รูดตุลาสามทุ่มไลฟ์สดที่เพจนะครับค้นหาเพจอ.น๊อตสิทธิ์ปู่ใหญ่หรือว่าตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยว เฟซบุ๊กจริงก็ณัฐพงศ์สุวพิษตามป้ายนั้นมีเครื่องหมายถูกนะครับผู้ติดตามห้าแสนขึ้นตวานะจิตังสะเมตาวะทันตาอภิกิตติตาวริตังธนันตุสักเกกาเมตะรูเปคิริสิขะระตะเตจันตะริเควิมาเน
เนตรค่ะเปิดเนตร
อีเประเทตคาเมตรุวนะคาเนเคหะวัตุมิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชละพละวิสเมยะขะคันธปนาคาติขันตาสันติเกยัง มุนิวาระวจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอายัมมทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมมทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมมทันตา
ส่วนเลข นอยนะครับตอนนี้เรายังไม่ว่างจดเนาะ
เอามีคนถามว่าสดไหมอันนี้สดสดเลยค่ะ
เดี๋ยวเราครับไปดู
ตอนนี้อาจารย์กำลังเปิดเนตรเนาะสวดมนต์เปิดเนตรสดเลยค่ะ
คลิปนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปจด นอยวันนี้ด้วยนะจะทันหรือเปล่าเนาะ เราผมว่าดูคลิปต่อ
อ่าเดี๋ยวจะลงนะยูทูบจะ
ตอนนี้อาจารย์ก็จะ
กลับ
ลง
ทำการ
แล้วนะครับ
นะครับ
เปิดเนตรให้กับ เอฟ ซี หรือว่า
เอา
อ่ะเดี๋ยว
ประชาชนทั่วไปแล้วเนาะ
ไว้นี่ อาจารย์ครับ
ตอนนี้
ให้
สดๆค่ะสดๆอ่ะเดี๋ยวคลิป
รอนะครับ
เอาเชือกเก้าอี้
นี้
ตาม
ก่อน
ขออนุญาต
นี้เลยนะครับ
นะครับเนาะ
ลงก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ
ตามนี้เลยครับขอบคุณมากครับสำหรับ
เอา
เลขธูปอาจารย์
ไลฟ์นี้คลิปนี้สวัสดีครับ
ใบให้แล้วเนาะ
มุดลงไปแล้วนะครับ
ปล่อยแล้วนะครับเลขทูป